สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำอยู่นะคะ เพิ่งตื่นเนาะ ก็ วันนี้เพื่อนมิกะจะมาจะมาหาที่บ้านนะคะ อันนี้สระผมเมื่อวานเลิกงานสามทุ่มทำโอทำโอทีนะคะ ที่จริงมิวเข้ากะบ่ายแต่คนมันขาด ไม่มีคนจริง ๆเขาก็เลยบอกให้มิวไปไปเช้านะคะ คนคนตอนเช้าเนาะมันขาดนะคะ ก็เลยเออไปทำยาวนะคะ วันนี้วันหยุดพอดี ง่วงนอนมากกลับมาอาบน้ำสระผมนอนเลยนะคะ เพื่อนมิกะจะมาตอนบ่ายนะคะ ว่าจะมิวก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้กินรอบที่แล้วทำต้มยำนะคะ รอบนี้ รอบนี้ว่าจะทำกะเพราเพราะว่ามีไก่อยู่ ไม่ได้ไปตลาดด้วย แล้วมีใบกะเพราอยู่นะคะ ก็เลยจะทำกะเพราแม่โทรมาตั้งแต่เจ็ดโมงอะเรานอนอยู่แบบเหนื่อยมากเลย รู้สึกแบบร่างกาย เพลีย ล้างหน้าไปแล้วนะคะมันก็จะมาเช็ดหน้าต่อนะแกโทรมาถามเพราะว่าหมิวอะสั่ง สั่งทีวี สั่งทีวีไปให้เขาไปติดให้วันนี้นะคะ แล้วก็แอร์เนาะติดในห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ให้เขาไปล้างแอร์ให้ด้วย ติดตรงห้องนั่งเล่น สองหมื่นสามพัน บี ที ยู ไหม เพราะว่าเขาบอกเขาแนะนำว่าอ่าเพราะว่าห้องนั่งเล่นมันใหญ่ใช่ไหม มันต้องมีต้องใช้เครื่องที่ตัวมันใหญ่อะไรเงี้ยเออหมายว่าโอเค ตอนแรกเราก็ไม่รู้เราก็จะเอาแบบในห้องนอนอะไรเงี้ยนะเขาบอกว่าเขาก็ถามว่าห้องเราอะห้องนั่งเล่นอะกว้างเท่าไหร่นู่นนี่นั่นมิวก็ไม่รู้นะคะก็เออน่าจะใหญ่อยู่ก็เลยส่งให้เขาดูไปถามน้องอะส่งไปถามน้องก็ไปบอกเขาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยได้ไปติด สั่งสั่งทีวี สรุป ไอ้ตู้โชว์ที่ซื้อรอบก่อนอะเขาบอกว่าติดไม่ได้ มันมันไม่เข้าล็อกมันก็เลยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซื้อซื้ออันใหม่ก็เลยให้เขาติดให้กับกำแพงนะคะ ติดทีวีอะเซรั่มของดาโรสนะคะ ที่เขาแถมมาใช้ดีมากเลย ตอนนี้หมดแล้ว สงสัยต้องได้ซื้อใหม่ไปดู สี่สิบ ยูโร เนี่ยอันเนี้ยที่เขาแถมมา สี่สิบ ยูโร สามสิบ มิลอะสามสิบ มล. อะ อันนี้มิวก็ซื้อมานะคะ ซื้อแบบของลาโรสมาเยอะมาก นี่ นี่ ไหนอีกวะ นี่ เซรั่ม อันนี้ แล้วก็สเปรย์นะฉีดหน้า แล้วก็อันนี้ที่แพ้นะคะ ใช้เยอะเกิน แล้วก็มีอะไรอีกวะ อันนี้ นี่ ที่ล้างหน้า จะบอกว่าเยอะจริง อันนี้ของเซราวี อันนี้ก็ไปได้เรตินอลมานะคะ ลองใช้ เพิ่งเพิ่งลองเพิ่งลองไป แต่อันนี้ชอบแบบ มีทาตอนกลางคืนแล้วก็ทาตอนกลางวันนะคะ เพื่อนมิกะที่อยู่ที่อยู่ที่เคยไปไทยด้วยกันนะคะ ที่เขามาบ้านเราบ่อยที่เราไปบ้านเขาบ่อยนะในในตัวเมืองเฮลซิงกิวันตา ตอนนี้ตกงานเหมือนกันเพราะว่าที่ฟินแลนด์อ่ะบริษัทยกเลิกพนักงานเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปลดพนักงานนะคะ ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนเหมือนตอนที่สามีเลย เมื่อปีนี้แหละเขาทำบริษัทเกี่ยวกับโทรศัพท์นะคะ ตอนนี้ก็โดนปลดปลด รอบที่แล้วมาทำต้มยำให้กินก็มีกะว่าจะทำต้มยำอีกเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำเมนูไหน ก็เลยทำเดี๋ยวทำกะเพราดีกว่า แบบไม่ต้องเผ็ดมากนะ ก็มิวอะไปซื้อพริกมาพริกสดนะคะ จากพี่คนไทยนี่แหละ แกอยู่บุรีรัมย์เหมือนกันเนาะ แกอยู่แถวแถวบ้านเราเนี่ยแหละ เมื่อวันอาทิตย์มิกะไปออกกำลังกายที่เลียโตนะคะ ก็เลยให้แกแวะไปเอานะคะ แกขายโลละยี่สิบห้าซื้อมาสองโล เดี๋ยวจะเปิดให้ดูไปค่ะมิวก็ทาแค่นี้แหละ ไม่ได้ทากันดงกัน เอ้ยทากันแดดเสร็จก็ไม่ได้ทารองพื้นแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ วันหยุดเนาะก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรนะคะ นะคะเพื่อนๆค่ะ มิกะไปเอามานะคะ ตอนแรกมิกให้แกส่ง <laughs> ไปรษณีย์แกบอกว่าส่งไม่เป็น หนูก็เลยเออไม่เป็นไร มิกะไปแถวนั้นพอดีก็เลยให้แวะไปเอานะคะ เนี่ยมิวชอบกินพริกแบบเนี้ยที่จะเอาเนี่ยแหละผัดกะเพราให้มิกะเนาะใส่นี้เลยเนาะตัวเรนชิลีเนาะ พริก เนี่ยจะเอามาแช่ช่องแข็งไว้นะคะ แล้วก็กินตอนช่วงหน้าหนาว ปีที่แล้วหมิวซื้อมาประมาณ สี่โลห้าโลนะคะ แล้วก็แช่หมดแล้ว อันนี้ก็ซื้อมาอีกแล้วหมิวเอาไปสั่งในเน็ต อีกอีกประมาณสองโลนะคะ แล้วพี่แก repost อีกรอบอีกรอบหนึ่งนะคะว่า มันไม่เผ็ดหมิวก็เลยเออยกเลิกไปนะคะ ถ้าไม่เผ็ดหมิวชอบกินแบบเผ็ดๆเนาะอันนี้สวยมากเลย ก่อนจะทำอาหารนะคะ มิกะก็ จะมาเตรียมความพร้อมให้เมียนะคะทำความสะอาด เตา เช็ดถูเช็ดถูทุกครั้งเลย เวลาที่หมิวจะทำความสะอาดเขาจะเช็ดพวกคราบพวกอะไรเงี้ยออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มันจะได้ไม่ไหม้ พอครัว ทำความสะอาด
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too.
ไม่เอาพริกสดนะคะไป
And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's la la life. That's la la life. Baby, let it be. Enjoy the memory. Oh, that's la la life. That's la la life. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up.
พี่แกแถมต้นพริกมาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ดู มิกะเอาไปใส่น้ำ ต้นพริก ตอนนี้บรรยากาศแบบฝนตกนะคะ เพื่อนมิกะจะมาจะเอาตู้เย็นเนี่ย ตู้เย็นเก่าเนี่ยนะคะ จะเอาไปให้ที่ Verkkokauppa นะคะ เขาจะมีที่ทิ้งเนาะที่นู่นนะคะ ก็ เอาไปทิ้ง มันเก่าแล้วซื้อเพราะว่าได้ตัวใหม่ มาหลายปีแล้วนะคะ ยังไม่มีรถเอาไปทิ้งเนาะเพื่อนมิกะมาก็เลยจะ ให้พาไป ยกสองคนเอาไปทิ้ง Tämä ei tarvitse maksaa mitään. Verkkokauppa. Gigantti tai verkkokauppa.
Kumpaan vaan voi vähän.
อันนี้ไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ มันมีที่ให้เสียตังค์ด้วย เหมือนทีวีตอนนั้นมีคนเอาไปทิ้งในป่า <laughs> ไม่อยากเสียเงิน เอาทีวีไปทิ้งในป่า <laughs> คนฟินอะ มิกะทำความสะอาดเมื่อวานเมื่อวานก่อนเนาะที่มิวถ่ายวิดีโอตอนนี้ รกอีกแล้วนะคะเพื่อนๆใบไม้ร่วงเต็มเลย มีเอาพริกมีเอาพริกมาไว้ข้างนอกนะคะ มันมีแมลงอะไรไม่รู้นะคะ เหมือนแมลงที่อยู่กับข้าวบ้านเราอะเต็มเลยนะคะ มันก็เลยเอามาว่าจะดูปรากฏว่าฝนตก แมลงตัวเล็กๆเหมือน เคยที่เพื่อนๆถ้าบ้านเราเมืองไทยเนาะจะเห็นแบบอยู่กับข้าวนะคะ กับข้าวข้าวสารอะไอ้แมลงเล็กๆอะ มิวนะคะ เห็น เห็นอยู่นี่มันตัวเล็กๆเนี่ยเต็มเลย เดี๋ยว เหมือนมันกินมันกินพลาสติกด้วยนะเนี่ย เนี่ยแมลงแบบเนี้ย เอาเนี่ยนะคะ มันอยู่กับข้าวอ่ะ อืม เห็นไหม เต็มเลยนะคะ ไม่โฟกัส
Niin, tuonne
พุดพุดดิน
isompaan ruukkuun.
อ่ะ
Mietin vaan, että tarvitseeko tonne laittaa vettä tänne alle vähän vai ei.
Ei tarvitse.
Ottaa se, eikö se ottaa pois se kukka sieltä.
กลัวหลุมไหมล่ะ
Sitten laittaa tuohon ympärille tuota.
ใส่ดิน มิกะดูแล ดีกว่ามิวอีกนะคะ มิวเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ ปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้อะไรเงี้ย ซื้อมาก็มิกะดูแล ส่วนมาก ฝรั่งจะกินพริกโชว์ ฝรั่งนะโหมตีนี่ อันนี้ตู กินอันเล็ก
Tämä vai?
กินอันเล็กสิ
Tämä vai?
เดี๋ยว <laughs>
Onko pienempi, niin onko se vielä niinku tulisempi?
ให้มาเตียด ไม่เผ็ดหรอก เผ็ดไหม มีมะระดิ กินมะระ ไม่เผ็ดหรอก
Ehkä siihen ei ole vielä kerennyt tulemaan tulinen sitten, kun se ottaa. Uskaltaisiko ottaa tämmönen sitten?
มีกา
เผ็ดไหม
ไม่รู้ <laughs> กินพริกโชว์
Uhuhu.
<laughs> เวอร์ เผ็ด
Nyt oli kyllä เผ็ด Oli tulinen. No mutta ei nyt ihan paha.
Onko?
Kyllä vähän sattuu. Tai kuumottaa. Sinulle kanssa yksi.
En.
Joo.